คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับงิ้วโอเปร่าเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม รับชมผู้บันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะ ห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดเลยนะ เจเยอะน่าจะซื้อได้อยู่นะ ต่อมาเป็นคิวนะครับ scatter 4 ทีนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย 4 ตัวดิ ไม่มีแถมนะ 1เปิดว่าวไป แล้วก็เคแถว1นะครับ โบกปะ จังหวะนี้แหละ ธงฟ้ายังมาอยู่นะครับ เอกเท 1 เหมือนกันปะ โอเค ไหลต่อหรือเปล่าทีนี้ K3 อ่ะ 3 เปิดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ทีสุดท้าย ย้ำไปหนึ่งเปิดแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ย้ำไปหนึ่งเปิดนะ A3 อ่ะท่านผู้ชม นั่นแหละ แล้วก็ติดตามมาเป็น ไม่มีนะท่านผู้ชม เปิดนี้ธงลงยากจริง อ่ะ 2 ธงนะครับ สีแดง บวกไปขอสเต็มจอทีนะ หน้าเด็กแถว1เลยครับท่านผู้ชม โบกปะ โบกปะท่านผู้ชม A1 มา โอเค รองเท้าแถว2หน้าเด็กแถว1นะ โอ้โห ไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชมรองเท้าแถว2ตัวเดียวก็ไม่ให้นะ โอเค เต็มจอนะครับท่านผู้ชม QK 6เปิดนะครับ 4ทีว่าไง อ่ะ มาอีก2ธงนะครับท่านผู้ชมมาอีก2ธง ยกแผงปะ สวย ต่อปะ ธงแดงอีกทีนะครับ นั่นแหละ 3รองเท้าไม่ได้นะ แล้วก็ทีสุดท้าย โอเค ธงแดงนะ อ่ะ แยกย้ายเลยแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ